ใครนะหลวงตา
โม
ฮะ
โม
ท่าตะโก
ไปหาพ่อมึงเหรอ
อาใครอ่ะ
โม
กินแตงโม
โม โม
นะโม
โม
เอาไอ้หนูนะโมไอ้หนูนะโม
เฮ้ยโอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ
อันนี้เหมือนหลายตัวเนาะ
โนราตัวใหญ่ใส่โกเต้โนราตัวเล็กใจเจ็ดลอกโนราที่ก็ไก่กากะเพรา ทำไมอ่ะเอาอะไรลูกเอาอะไร โอ้มี
โอ้ยถ้าไม่เบรกนี่เข้าดงกล้วยแล้วนะครับ
เป็นลิงนะลูก
ไม่รอผมเลยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคุณโยมไอเด็กคนนี้ชื่อว่านะโมนะโม
สวัสดีครับ
สวัสดีเขาลูกนะนะโม เฮ้ย อะไร
ช่วยเอาแมวป่วยไปโรงพยาบาลหน่อยครับ
หลวงตา
อ๋อหลวนตาเหรอครับเนี่ย
เขารักมากเขา
โม
เขาคิดถึงนะโมหลานเขานะโมหลานเขาเก็บมาเลี้ยง
โม
อ๋อ
พ่อแม่ไม่มีมีพ่อใช่ไหมลูกมีพ่อ
มีพ่อครับ
มีพ่อกี่คน
มีพ่อ8 คนครับ
โอ้
พ่อ8 คนนะแล้วมีแม่ไหมลูก
มีแม่ครับ
มีแม่กี่คน
มีแม่คนเดียวครับ
แล้วแม่มาไหม
ไม่ได้มาครับผม
ทำไมแม่ไม่มาลูก
แม่ตายแล้ว
แม่ตายแล้ว
ใช่ครับ
ตายยังไงลูก
โอ้ยพ่อตั้ง8 คนแม่จะอยู่ยังไงล่ะครับ โอ้ย นี่ อ๋อไม่ต้องตกใจครับผม
อะไรครับหลวงพี่
จอดหน่อยจ้า
เอ้ยเรียกแท็กซี่
หลวงพี่จมูกมาอยู่ที่ปากแล้วครับ ติดหนวด
โอ้ หน้าย่นด้วย เออ
ปากไปไหนตอนไหนแล้วครับนั่น
ดูตกใจเพิ่มอ่ะ อะหนู
โอ้
เอ้ยไอ้นโม
ได้อะไรครับ
น้ำอะไรให้หลวงตากินเนี่ยลูก
อ๋อนี่ไม่ใช่น้ำครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้ฉี่น้ำมวยครับผม
เพิ่ม
โอ้ย
อันนี้หลบทัน
หาที่ฉี่ไม่ทันครับ
หาที่ฉี่ไม่ทัน
ถามเขาแล้วเขาบอกห้องน้ำอยู่ไหนก็บอกมี2 ที่ครับผม
มีสองที่มีที่ไหนมั่ง
บอกมีที่เก่ากับที่ใหม่ครับ
อ๋อแล้วทำไมไม่ไปฉี่ที่เก่าเอ้ยที่ใหม่อ่ะ
ที่ใหม่ยังสร้างไม่เสร็จครับผม
อ๋อที่ใหม่ยังสร้างไม่เสร็จ
ใช่ครับ
ก็ไปฉี่ที่เก่าสิลูก
ที่เก่าทุบทิ้งไปแล้วครับ
อ้าว แล้วไม่ได้เยี่ยวมาเลย
โอ้อันมาตลอดเลยครับเนี่ย
กี่วันแล้วเนี่ยลูก
หลายวันแล้วครับ
อันนี้ไม่ใช่เยี่ยวใช่ไหมลูก
อันนี้ไม่ใช่ครับ
อ๋อแล้วนี่อะไรลูก
ขี้ผสมน้ำครับ
ไม่อยากพูดสงสาร
โอ้โหนี่ดีนะครับเนี่ยกินเยอะๆครับ
เป็นทำไมกินได้ดีอะลูก
มีมุกครับมุกเยอะเลย มุกเยอะ
ใคร